น่าจะเจ็ดแปดโลน่าจะได้อยู่
อืม ได้มาเนี่ยจะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปขายครับ
เป็นเอ่อกิโลยังไง
โลละห้าสิบ
ส่วนใหญ่จะเป็นปลาอะไรครับ ปลาขาว อันนี้แต่เช้าหรือเปล่าครับ
เที่ยง
อ๋ออันนี้แต่เช้าเลยแต่นี่ตอนเที่ยง
อ๋อ วันนี้ได้กี่กิโลแล้วครับ
ไม่รู้อ่ะ พูดประมาณได้มา อืม
โอ้ ก็น่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
ถึงแล้ว <laughs> นับเพลงด้วย
อืม เป็นปลาขาวอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
จ้าปากกาอย่างเดียว
อืม
ถ่ายเถอะ
ได้แล้วจะเอาไปทำอะไรยังไงครับ
อ๋อไปทำปลาส้ม
ช่วย ไหนมึงว่ามึงขอปลานี่ครับปลาปลาคุยลามปลาตกอะไรปลาเกาะปลาข้างลายนะ
ปลาอะไรนะ
เรียกอะไรปลาเกาะอะไรปลาข้างลายนะ
วันนี้มาตั้งแต่กี่โมงครับ
ผมเหรอ
ครับ
มาตอนบ่ายแล้ว
ได้เยอะยัง
ใต้นี่หน่อยแค่นี้แหละ
อ๋อ อันนี้เป็นปกติของทุกปีหรือเปล่าครับ ที่ว่าถ้าน้ำน้ำขึ้นแล้วชาวบ้านจะมา
ก็อย่างนี้แหละทุกปีครับ
อยู่ช่วงนี้ทุกปีเนาะ
ครับผมถ้าน้ำมันลงอย่างนี้ก็ แบบนี้แหละทุกปี
น้ำลง
ครับ
คือคือน้ำเข้าอ่างใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ
น้ำมันไหลมาจากข้างบนเลย
จะหว่านแบบเนี้ยประมาณประมาณกี่วันอะถึงจะถึง
ก็ไม่แน่ครับถ้ามันไม่เต็มเร็วก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
อืม ปกติแล้วเนี่ยวันหนึ่งทำได้ประมาณกี่กิโล
ไม่แน่หรอกครับผมบางคนเขาก็ได้เป็นสิบโลอ่ะ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรกันครับ
ไปขายสิครับ
อืม ขายกิโลเท่าไหร่
กิโลละหกสิบมั้ง
กิโลละหกสิบ
ครับ
ขายเถอะ
ได้แล้วจะเอาไปทำอะไรยังไงครับ
อ๋อไปทำปลาส้ม
ทำปลาส้ม ทำขายหรือว่า
ขายมั่งกินมั่งเหรอ
อืม ทำถ้าที่ได้เนี่ยทำปลาส้มแล้วมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับขายได้ประมาณเท่าไหร่
ไม่เคยได้ทำอ่ะเพิ่งมา
แล้วรู้ได้ไงว่าตรงนี้มีเอ่อน้ำเข้าแล้วมาหว่าน
อ๋อ มีเพื่อนมาวานจ้ะ
ปกติแล้วทำงานอะไรครับ
อ๋อรับจ้างทั่วไปนะ
อืม ประมาณกี่โลวันนี้
ก็น่าจะเจ็ดแปดโลน่าจะได้อยู่
อืม ได้มาเนี่ยจะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปขายแบบ
เป็นเอ่อกิโลยังไง
โลละห้าสิบ
โลละห้าสิบขายที่ไหนครับ
แถวไออำเภอปราสาทนั่นครับตามตลาด
อืม ปกติแล้วเนี่ยมาทุกปีใช่ไหม
ใช่ครับมาทุกปีไอ้ปีนี้ฝนมันมาช้าหน่อยครับก็หวานได้เรื่อยๆถ้าน้ำมันไหลเงี้ยแต่ว่ามันจะไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ถ้ามันน้ำมันไหลนานเลยครับ
หมายถึงไหลเข้าอ่าง
ใช่ครับ
อืม
โอ้ถ้าปลามันไม่ค่อยได้อุ่นปลามันไม่ค่อยได้ก็หยุดหวานครับ
อืม
แต่กลางคืนน่าจะถูกเยอะอยู่ครับ
ครับ วันวันหนึ่งเนี่ยทำได้ประมาณกี่กิโล
โอ้แต่ปลาขึ้นอย่างนี้ก็น่าจะเกือบสิบโลอ่ะ
อืม แล้วขายได้ประมาณเท่าไหร่ต่อวันนะ
สี่ห้าร้อยน่าจะได้อยู่ครับ
โอ้ โอเคครับ